โอ้โครงมาตรฐานด้วยตัวเนี่ย
พอยัง
ตั้งตู้ลำโพงหลังจอได้ตัวเนี่ย
ได้เลย
จอหูบ่
ฮะ
จอรู้บ่
บ่ ธรรมดา
8 เมตรซุปเปอร์
11 เมตรพอดีนี่
โอ้ มันบ่แม่น2 เมตรนะมัน2 เมตรกว่าพุ่นตัวนี่นะ
2 เมตร 70
<laughs> อ๋อสูงสุดแล้ววันเถอะ อันนี้คือสุดแล้ว
สุดแล้ว จออยู่หัวสุดพุ่นน่ะจออยู่แต่พอ
ปาโถมันดังคอยด้วยเนี่ย
บ่ไปไหนดอก
ตรงเลี้ยวเลยแต่บ่โค้งเลยตัวนี้
เออเลย มาเนี่ยยังมาแต่เช้าคักมาแต่เช้าเนี่ย มาครับ
ข่อยมาส่งของ
บ่
เหลือน้อยเดียวเท่านั้นข่อยมาส่งของอยู่นั่นแหละอมรชัยนี่
ก็เลยไกลมานี่
แม่น
ว่าจะตู้ประดิษฐ์มาหนักปวด เอานี่ล่ะ
จะว่ามันดังคอยสิในตัวนี่แหละ
โอ้ยมันก็บ่แฮงดอก ธรรมดานี่ล่ะ ของเราบ่มาเยอะเลยว่ะ ก็เห็นไหม
ก่อนคนเราต้องนอนให้ใจ เต็ม หากคำตามคำสอนของพระเวสสันดรเว้า ตั้งบันไดให้อดเอาต้องลืมเจ้าขึ้น มา แต่ว่าตัวของเฮานั้นมันก็แค่คนบาปนะลืมบ่ได้ดอกลา อายมัน ที่สิยอมยกพระนางมาตีให้พามเฒ่าน้อยเป็นพระ จำแรงลงมาก็คือเจ้าบ่มีไปมาปรากโตจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอชาติหน้าบ่ฮักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอ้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  โอ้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 
พัดว่าพัดใส่เล็กอะ
จุดตรงนี้จุดตรงนี้จุดตรงนี้ต้องทานะคะมองตรงนี้คลำตรงนั้นทานะคะใส่บูสีแน่ทาตรงนี้ใส่อีลีให้ติดตราไว้เป็นคนแก่ปกป้องผิวจากแดดโอ้ย ปวดหัวผิวน้องไม่ค่อยใส สิทราหน่อยไหมสูตรไม่สวยเนียนกว่าไกลจุด บูสผิวใส จะไปไหนดาราก็ไม่มอง จุดตรงนี้จุดตรงนี้จุดตรงนี้ต้องทานะคะมองตรงนี้คลำตรงนั้นทานะคะใส่บูสแน่ทาตรงนี้
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล่อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด่น ให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมฤทัย เขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม พอเขาชื่น พอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงาย ที่เขาแหลงว่ารักแค่คารมคมคาย เขานั้นหวังอย่างเดียว ก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้
อยากให้มึงรับรู้ตัวร้ายอย่างกูก็มีหัวใจ ไอ้ทศกัณฐ์ตัวร้ายก็รักมึงมากมาย
ยากลายก็ย้อนว่าฮักเจ้าหลาย แต่มันเป็นไปบ่ได้ดอกบางปี
ว่า